สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ ค่ะ วันนี้หนูตื่นเร็วหรือช้ากี่โมงแล้ว อาบน้ำเสร็จก็มากิน นมเปรี้ยวดัชมิล ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะพอนั่งดีๆลูกไหนพอใช่ไหมคะ ตอบสิ ใช่ไหมคะ <laughs> ไหนน้องพอดูดดีๆสิลูก เร็วๆเร็วๆน้องพีทหล่นแล้ว น้องพอชอบไหมลูก ว้าย <laughs> นั่งดีๆ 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 น้องพอเดี๋ยวนมหก เออ นั่งดีๆ แกล้งกันแล้ว เล่นกันแล้ว <laughs> เออ <laughs> นั่งดีๆดิลูกนั่งกินดีๆ เร็วนั่งดีๆ ไม่เอา นอนกินไม่ได้นะ นี่ ไหนน้องพอชอบนมเปรี้ยวไหม ชอบไหมบอกแม่ก่อนเลยลูก ดีๆ น้องพออย่าทะเลนดิ น้องพอชอบไหม ว้าย เอาออกแล้วไม่น่ารักเลย หัวล้านว้าย ไปดีกว่า ไปดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน ไม่ทำอะไรเลย ไปแล้ว